สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมตอนนี้เฮาอยู่กับปู่เจ็ดสองพี่น้องนะครับมาตามแนวทางเลขบุญเนาะพี่น้องปู่ได้ลงไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งนะครับเป็นเลขล่างอันนี้มาเบิงเลขบุญไปนำกันเนาะพี่น้องว่างวดนี้ปู่สิเด่นสิเน้นสิย้ำให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมบ่เสียเวลานะครับมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
บนน้ำนะให้ได้บนอืม
ครับปู สูตรนี่เปลี่ยนไหมบ่ปู
เปลี่ยนสองตัวอันนี้แปดกับเก้ามันกับสูตรเก้าแหละถ้าเขาเปลี่ยนออกตัวเดียนมาใส่เลยอันนี้หกกับเจ็ดตัดหกโอ้ตัดเจ็ดตัดแปดออก
ครับ อ่า ครับปู ตัดเจ็ด ตัดเจ็ดกับแปดออก
แมน
ครับ
เรียกแค่นี้เพราะเพราะว่ามันมันซับมันมันซับไปมันได้หลักร้อย
อ่า ครับปู
นี่หลักร้อยเนี่ยมันเป็นหลักร้อยหลักสิบ
ครับ
มันเลยตัดตัดออกไปเลย
ครับผม
ตัวตัวเดียนมันก็คือเก่าเลยนี่มองมองมองเด่นนะ
มองมันเน้นนี่คือเก่า
แมน
ครับปู
ก็เอาแต่ตัวเด่นเรื่องโลกนะ
แต่ว่าจากแปดมันนี่เป็นแปดเนาะปูเนาะเปลี่ยนเป็นศูนย์
แมน แมน
ครับและตัวนี้หกคือเก่ามาปู
คือเขา
แต่ว่าเปลี่ยนจากเจ็ดเป็นสี่
แมนไม่ใช่นี่แหละตาเรียกคือของของผีเขา
โอ้ ครับ
ตัวนี้ปล่อยแล้วประกาศวันพามันกับเช้ากับประกาศใช่
อ่า ประกาศไปรอบประกาศยังเป็นตัวเก่าอยู่
เออใช่ไหม
อ่าใส่ไม้นี่ครับประกาศใส่ไม้ให้ไม่ออกครับ
ไปวันพระ เอาแหละ
ล่างครับท่านผู้ชม เก้าศูนย์สาม
อียังเกิดเกิดขึ้นได้แต่บอกก็เจ้า ทั้งเทียมเป็นบนก็ได้
ครับปู
คือสูตรสูตรบอกไม่ออกเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวนั่น
อ่า ชุดบอกไม่ออกนี่คือมั่นใจชุดนี้เนาะปูเนาะ
แมน
ครับผม ชุดบน
อืม
นี่ปู
แมน
ครับชุดบนให้ สองหาง
แมน
บอปู
เดี๋ยวตัวกัน
ครับโอ้ สี่หกศูนย์สี่เอ้ยสี่หกศูนย์หกสี่สอง ห้าเก้าเจ็ดตกกัน เน้นคือสองสองชุดนี่มันว่าปูสี่หกศูนย์อ่าหกสี่สองนี่
แมนอันนี้ตัดทางเลยเดี๋ยวซ้ำคู่
ครับ
คือเลขเลขเดียวที่นี่คือเลขตัวเขาลงได้ดิ
อืม
เป็นตัวเด่นเด้
ครับ
ตัวเด่นเลขกัน ทางมา หัวมัน สุ่มเลย
เอาปู
หืม
และสองตัวงวดนี้บริเคียนให้บ่ให้ตัดเอาเล่นบ่ครับ
นี่เด้
อ่า
คือขีดไว้ให้อยู่นี่
ขีดเส้นใต้ไว้ให้อยู่โอ้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ
แมน ง่ายๆนี่
ครับสองตัวก็คือหกศูนย์สี่สอง และตัวกันเก้าเจ็ดนี่ครับสามตัว ตัวกันหาเก้าเจ็ดโอ้ครับเก้าเจ็ดนี่ก็
นี่เลข
ครับปู
เลขสูตรหลายสูตรอ่ะอันนี้ทางเดินของปานี้
ครับ
ทางเดินของเขาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมันมาซ้นกันละหลายเนี่ยสองร้อยกว่าสูตรนี่
ครับปู
เลขมันจะเหลืออยู่สี่ตัวนี่ศูนย์หกสี่สองเนี่ย
ศูนย์หกสี่สอง
แมน
ครับ
มันก็ ที่ของปานี้มันก็มีเก้ามีศูนย์มีสี่
ครับ
หกกับเจ็ด
อ่าตรง
สองสองนี่ของเขาเออสองสูตรหลายๆสูตรมันมีสอง
ครับ ถ้าตรงก็ของปูก็จะมีศูนย์มีหกมีสี่เนาะปูเนาะ
อืม แมนแมนไม่ใช่เนี่ย
ครับ
ของปานี้ครับ
อืม
ของเขาหกนี่เขาเลยอันนั้นเลยออกมาพี่เลย
ครับปู
มันมีแต่เก่านะเขาก็เลยเพิ่มสี่ครับนี่
อืม
มาซ้นกันหลายสูตรนะ
ครับ
เลขสี่ตัวนี่ ทางเดินมันเป็นทางเดินเลขไปถ้ารถนั้น อาจจะมีทั้งสามตัวอยู่นี่นี่เลขเลขเลข
ครับ
สี่ตัวนี่ เป็นเลขเด่นนะนะบนล่างนี่อาจจะมาเห็นสามตัวหรือสี่ตัวล่ะเลขนี่ล่ะ
อืม ครับปู ครับปู
นั่นแหละ แม่น
และของปูงวดนี่ศูนย์กับสามนี่บ่เน้นบ่เด่นบ่ปู มามีสิทธิ์มาได้บ่
เด่นที่ประเภทเด่นเนี่ย ประเภทวิ่งเอ๊ะ
อ๋อนี่เด้ ครับ
นั่นแหละ
โอ้ปูก็จับให้ล่างนี่ศูนย์สาม
ก็ เด็กกระทับแล้วนะ
จับแล้วครับท่านผู้ชม
ถ้าประเภทเด่นนั่น้
โอ
ไรอันนั้นให้เบิ่งอัน คือมันนั่นเดียวเดียวนี่ความมั่นใจก็คือ
ครับ
เก่าเหรอเก่ากับนั่นไหม
เก้ากับศูนย์บ่ปู
แม่นเก้าศูนย์มันก็ติดติดมาแล้วคือเป็นทามี่ก็เป็นแต่จับไว้อยู่
อืม ครับ ครับ
คือวันนี้ไปเบิ่งทางเดินไหมคือสามกับสี่นี่คืออันหลักแสนนี่
ครับ
สองตัวมาตัวมาห่างกับหนึ่งกับสองนี่
ครับ
มันก็มาศูนย์สองไปบนล่างเมื่อวันนี้ก็สามกับสี่นี่
แมน สามกับสี่
เออของเขาก็ติดไว้แล้วนี่เนี่ย
ติดไว้แล้วมันบ่ปูอ
แม่น มันก็พันหลุดืเด้
ม
ปีนี้พันหลุด
ครับ
แล้วเก้ากับศูนย์นั่น
ครับ
ก็บ่ได้หลุด
แมนปู
แล้วก็เลยมาคิดค้นมาเหลียวเบิ่งบ่ได้คิดค้นดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเห็นเหลียวเห็นนี่ก็เลยมาลองเบิ่งสามหลักแสนนี่
ครับ ครับ
สามหลักแสน เออวันนี้มันก็สามหลักแสนเฮาก็เลยมาเบิ่งแต่เฮาเขียนไว้แล้วเอาจ้อยๆแล้วเอา ปีหกสิบ
ครับ
ปีหกศูนย์มานี่สามหลักแสนนะที่เบิ่งนี่
ครับ
ตัวเนี้ยมันนี่สามหลักแสน เอาหลักสิบ หลักสิบบนนี่เพิ่มแต้มหนึ่ง
ครับ
คือแปดกับเก้าจะมาตัวหนึ่งจะมาเห็นตัวหนึ่งเออแปดกับเก้ามาเก้า
อ่าครับปูอืม ครับ
แต่ปีหกสิบมานะ
ครับ
สามหลักแสนมันบ่ใครมาดอก
อืม
สามหลักแสน
ครับ
สามหนึ่งกับสอง
ครับ
มาหนึ่งมาสองเห็นปะ
มาหนึ่งมาสอง
แมน
ครับ
นี่ละเพื่อความมั่นใจ
อืม
สามหลักแสนศูนย์กับหนึ่ง
ครับ ครับมาหนึ่งมาศูนย์
มาหนึ่ง มาศูนย์ หนึ่งกับศูนย์จับใส่กันเลยเห็นปะสามหลักแสนนี่สามหลักแสน
โอ้ ครับ
หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ด
ออกหกเจ็ดเลยเนี่ยเห็นไหมมามากันเลยเนี่ย
ครับปู
สามหลักแสนห้ากับหก
อืม ครับ
ห้ากับหก มาหก
มาหกสี่
เออมาหกติดหก
ติดหกครับ
แมนสามหลักแสนหกกับเจ็ด
ครับ หกกับเจ็ด
มาหก
มาหก
ถ้ามันเลี้ยงกันเนี่ยมันสิลดนี่
อืม ครับสามหลัก
สามหลักแสนศูนย์กับหนึ่งมันลด
อ่า
ลดงวดเดียวถ้าเบื้องบันถ้าบ่เลี้ยงสามหลักแสนแปดกับเก้า
ครับ มาเก้า
มาเก้าบนล่าง
ครับผมอืม
จะปีหกสิบมาจะลดงวดเดียวนะ
รุดนวดเดียว
แม่นจ้ะพาเบิ่งเพื่อความมั่นใจ
ครับ
สามหลักแสนห้ากับหก
ครับ
มาห้ามาหก
มาหก มาหกมาห้าครับผมโอ
สามหลักแส้น สามหลักแสนเก้ากับศูนย์
ครับ
มีมีศูนย์มีเก้า
มีทั้งศูนย์มีเก้า ครับปู อืม
ใช่ละ บนละบอก สามหลักแสน
ครับ
หนึ่งกับสอง
หนึ่งกับสองมาสอง
มาสอง สามหลักแสน เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์
มันเกี่ยวมาตัวไหน
ก็มีสิทธิ์ทั้งศูนย์ทั้งเก้าตัวปู
แม่นเลย
ครับ
นี่มันก็ทั้งเดือนนี่ก็พัดหลวดแล้วกับมา
อืม แมนปู
แต่ปีหกสิบสามหลักแสน
ครับ อืม
ลวดงวดเดียว
ครับ
ที่ที่เขาเบิ่งมามาหัน
ครับ
งวดลวดงวดที่มันเลี้ยงกัน
ครับผม
สามหลักแสนเลี้ยงเลี้ยงกันลวดงวดเดียวพันงวดเดียวสองตัวมาตัวแล้วเทียมมาน้ำก่อนนี่ดิเก้ากับศูนย์น่ะ
อืม ครับ อืม
อาจจะมาเก้าศูนย์ได้ตัวห้องประจับ
ครับผม แมนครับ
<laughs> ก็ศูนย์เก้านั่นแหละ
นี่ผมมานี่ครับผม
คือบ่จับไปเชื่อแต่ฟังเอา
ครับ อ่า
ครับ
มีคู่เดียวนึง
ย้ำปะย้ำประกาศอีกรอบแล้วเนาะปู
แม่นก็ดีแล้วก็ให้เจ้า
ประกาศใส่ไม้แล้วเนาะครับเนาะ
เออเก้าศูนย์สามนี่ก็เจ้าจะเฮ็ดเอาดอกไม่ว่านะ
ครับ อื ม ครับ แต่ว่าสูตรในสูตรปูไม่เปลี่ยนคือสองอา
อืม แมน
สูตรหนึ่งเปลี่ยนแปดเป็นศูนย์
แมน
สูตรสองเปลี่ยนเจ็ดเป็นสี่
แมน
ครับท่านผู้ชมนี่ครับในสูตรปู
คือเนี่ยอาจจะมาอันศูนย์
ครับ
อาจจะมาบ่นมาหลางเด้งวดนี้
แม่นอยู่ครับปู
อืมคือ
นี่ครับ
ไปคือบวกนั่นนะบวกเลยตัวเดียวเลยนี่
ครับโอ
เห็นไหนเลย้
ครับ
เอา
ศูนย์บนล่างเลยบ่ครับ
โอ้ นี่ครับปูวงให้
เอาจบบัน
บนล่างเน้นๆนี่ครับผม
แมน อันนี้กันเนี่ยถ้ากันมาถ้ารุดมาคือสามตัวเลยนะเรียกกันกันเลย
อ่า ครับปู
ว่านี่
หาเก้าเจ็ดนี่ก็มักอยู่ปู
เออถ้าถ้ามามาสามตัว
ครับ
อืมหรืออาจเจ็ดห้าเก้าก็ได้เด้ออืมประมาณนั้น
แต่ว่าถ้าถ้าชอบงวดนี่ปูก็ชอบหลักศูนย์ที่ปูว่านี่แหละครับชอบติดศูนย์ติดเก้า
เออศูนย์กับเก้านี่คือเฮาไล่มาเบิ่งมาน่ะเห็นเห็นน่ะมีมีทางมาอยู่
ครับแมน ตามสูตรทางเดิน
ได้ นั่นแหละทางเดินของเลข
ครับผม
ทางเดินของหวย
อืม
นี่อันเลขอันตัวเดียวที่อันไล่เบิ่งมาหันน่ะเดี๋ยวจะ
ครับ
ย้ำเบิ่งเลขเรียกมาตัวนะ นี่เอาตามลูกศรนี่
ครับ
เก้าออกหนึ่งเก้า สี่ออกสี่สอง
ครับ
สองออกหนึ่งสอง
ครับ
มันก็สองออกศูนย์สอง
ศูนย์สอง
วันนี้หก
หก
กึดทั้งตรงนี่เขาก็เลยอันมันก็มีอยู่แล้วตัวนี้นี่
ครับอืม
แล้วแล้วแล้วเรียกกันตัวเดียวเรียนตัวเดียวนี่ทั้งตัวมันตัวเด่น
ครับ
ซีก็คือกันซีก็มันหลายหลายนั่นเด้
อืม
คือในเนี่ยเนี่ยหกมันก็ย่างแล้วมันก็ อาจจะเป็นหกศูนย์เต็มๆเลยแหละ
ครับผม
นั่นแหละหกนะ
อืม หกศูนย์ครับ
งาน คือคือทั้งตรงมันมาหัน ทำคือ
มักอยู่ปูถ้ากลับก็จะเป็นเก้าศูนย์เท่านั้นเนาะปูเนาะ
แมนเออมันมันแทนกันได้
อืมแทนกันได้
อืมอาจจะมาตั้งเก้าศูนย์หกศูนย์ได้นี่เพราะว่า
ครับท่านผู้ชม อ่า ตามทางเดิน
ตัวนี้ก็ดีอันดีด้วยเนี่ย
ครับ
เออมาหันก็ว่าสอง
ครับผม
ทั้งตรงมาคือเลขตัวเดียวเลขเรียนตัวเดียวนี่สอง
ครับ อืม
มันก็ออกอันศูนย์สองส่วนมากมันขึ้นบนอันนี้มันลงล่างมัน
ครับ
ศูนย์สองก็เอาตัวเด่นๆลงเลยนะ
ครับ
ลงไปที่
นี่ครับท่านผู้ชมปูกะไล่ทางเดิน
ทางเดินเออก็เห็นเห็นเห็นเลยนะเออ
แนวทางให้เบิ่งตัวใด แมนครับ ตามสถิติที่ปูไล่ให้เบิ่งครับท่านผู้ชมครับ
แมน อะไร แต่ปีหกสิบ
อ่าแต่ปีนี่ครับ
ปีหกศูนย์
สูตร ปูไม่เปลี่ยนเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องสูตรสูตรหนึ่งปูเปลี่ยนจากแปดเป็นศูนย์เป็นศูนย์กับเก้า
บ่ได้ แม่เปลี่ยนตัวเดียวสุดละตัว
กับเด่นมุมตัวเด่นยังเก่าคือเก่าครับสูตรสองปูก็เปลี่ยนจากมีหกกับเจ็ดเปลี่ยนเจ็ดเป็นสี่ครับท่านผู้ชมครับ
เอาตัวเอาตัวเด่น แมน
ปูย่ำประกาศอีกรอบชัดเจนนะครับเนาะบอกไม่ออกใส่ไหมครับผม เก้าศูนย์สาม
ตัดเอา
ตัดเอาครับแต่ว่าที่ปูตัดให้มีศูนย์สามปูกระวงกลมให้มือนี่ครับผมเน้นให้เลขที่ศูนย์สามเก้าสามหรือเก้าศูนย์ตัวที่ปูบริเขียนนะครับเด้อ
นั่นแหละมันเป็นไปได้
ครับเบิ้งดีๆครึ่งงวดที่ผ่านมาศูนย์สองบางคนก็ว่าเอ้าปูบ่เขียนให้
อืมบ่เขียน
ครับคนเฮาก็ต้องเบิ่งเอาน้ำเด้อพี่น้องตัดเอาน้ำ ครับผมใช่อ่านี่แหละครับเส้นของกระของน้ำครับพี่น้อง
ถ้าเขียนไปเพิ่มเนี่ย
อ่า
บ่อันก็ได้เครื่องค้า
แมนครับปูกับ
อันนี้ก็เลยว่าเขียนจังไว้ผู้เดียวเนี่ย
เฮา กับวิเคราะห์เอาน้ำครับ
ค่ะ
มานี่กันมาอัน
เพราะว่าปูบริเขียนให้
แม่นค่ะปู่
สองเจ็ดสองเจ็ดกับศูนย์เจ็ดเนี่ย
เฮากะ อ่า
ค่ะ
ได้เครื่อง
ครับ
บักศูนย์สองได้เต็ม
แม่น
แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมนี่เป็นตัวเลขของปูเจ็ดสองพี่น้องนะครับล่างปูจับคู่ให้ศูนย์สามเป็นตัวเด่นเด้อพี่น้องนะครับตัวติดมีเก้ามีศูนย์มีสามนะครับเก้าสามเป็นตัวร่องส่วนบนนะครับปูให้เป็นชุดสามตัวนะครับสองตัวไปตัดเอาเด้อพี่น้องปูว่าจังสันนะครับสี่หกศูนย์เป็นตัวเด่นนะครับหกสี่สองนะครับเป็นตัวร่องส่วนตัวกันนะครับหาเก้าเจ็ดพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางนะครับผมเอาไปเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจนะพี่น้องเนาะครับผมมาประมาณกันจังว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เขามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลล่า ชาแนลนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ